ถ้าคุณเป็นโค้ชคุณจะเลือกใคร โอนาน่า หรือแทร์สเตเกน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาขยับอีกครั้งในตลาดผู้รักษาประตู โดยล็อกเป้าไปที่มาร์คอันเดน แทร์สเตเกน มือกาวทีมชาติเยอรมันของบาร์เซโลนาท่ามกลางกระแสความไม่แน่นอนของอองเดนโอนาน่าฝั่งของรูเบนอาโมริม ซึ่งตอนนี้มีบทบาทสำคัญในการวางแผนทีมกำลังเร่งหาทางเสริมแกร่งในตำแหน่งนายทวารและแทร์สเตเกนกลายมาเป็นตัวเลือกที่เด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ หลังมีข่าวว่าเขาไม่อยู่ในแผนของกุนซืออย่างฮานซี่ฟลิกที่คัมป์นูย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาทีมท็อกรายงานว่าภายในแมนยูไนเต็ดมีความเห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจนเรื่องอนาคตของโอนาน่าบางฝ่ายยังอยากให้โอกาสเขาเป็นมือหนึ่งต่อไปแต่ฝั่งของอโมริมมองว่าทีมควรมีการแข่งขันที่เข้มข้นกว่านี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูในแผนระยะยาวปีศาจแดงกำลังพิจารณาชื่อของแทร์สเตเกนอย่างจริงจังแม้ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ข้อมูลจากภายในสโมสรก็ยืนยันว่าหากเงื่อนไขลงตัวก็พร้อมเดินหน้าเต็มที่ทันทีแทร์สเตเกนในวัย สามสิบสาม ปีไม่เพียงแต่มีประสบการณ์ระดับสูงแต่ยังมีภาวะผู้นำที่บอร์ดบริหารให้ความชื่นชมหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงนั่นหมายความว่าโอนาน่าอาจต้องยอมรับบทบาทตัวสำรองในฤดูกาลหน้าที่น่าสนใจก็คือก่อนหน้านี้เชลซีก็เคยให้ความสนใจกับแทร์สเตเกนเช่นกันก่อนจะเบนเป้าไปหาไมเมยองจากเอซีมิลานและตอนนี้พวกเขาก็โฟกัสไปที่เป้าหมายเดียวแล้วแม้แทร์สเตเกนจะยังไม่ได้ถูกวางขายอย่างเป็นทางการแต่สถานการณ์ยังเปิดกว้างและแมนยูไนเต็ดก็กำลังติดตามทุกความเคลื่อนไหวเพื่อวางหมากให้ลงตัวที่สุดสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ดอทฟุตบอล